ที่ติดบัตรเครดิตซื้อรถได้ไหม ที่ติดแบล็คลิสต์ซื้อรถได้หรือเปล่านะคะ ซื้อได้ค่ะ แต่ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่ไฟแนนซ์กำหนดนะคะ สวัสดีค่ะ รถขายรถนะคะ จากรถบ้านคุณวิทยาค่ะ ค่ะวันนี้เราก็จะมาไขข้อสงสัยนะคะ กับคำถามที่ลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะมาก ที่ติดบัตรเครดิตซื้อรถได้ไหม ที่ติดแบล็คลิสต์ซื้อรถได้หรือเปล่านะคะ อันเนี้ยเราตอบได้ตรงๆเลยว่าซื้อได้ค่ะ แต่ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่ไฟแนนซ์กำหนดนะคะ ซึ่งเงื่อนไขหลักๆนะคะ ก็จะมีอยู่สี่ข้อ ข้อที่หนึ่งนะคะ ลูกค้าต้องมีวางดาวน์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคารถนะคะ ข้อที่สองค่ะ ลูกค้าต้องมีรายได้ สองจุดห้า เท่าของยอดผ่อนนะคะ ข้อที่สามค่ะ ลูกค้าจะต้องอยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ และข้อที่สี่ ลูกค้าจะต้องมีคนค้ำเป็นเจ้าบ้านและเจ้าของโฉนด ที่อยู่ในกรุงเทพและเขตปริมณฑลเช่นกันค่ะ ค่ะ ถ้าลูกค้ามีครบตามเงื่อนไขที่กำหนดนะคะ ลูกค้าก็สามารถซื้อให้เป็นชื่อของตัวเองได้เลยค่ะ แต่ถ้า มีไม่ครบตามเงื่อนไขที่กล่าวมานะคะ อาจจะซื้อเป็นชื่อของญาติพ่อแม่พี่น้องที่มีเครดิตดีก็ได้ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือคำตอบของคำถามที่ว่าติดแบล็คลิสต์ซื้อรถได้หรือเปล่า แล้ววันนี้รถขอตัวไปดูแลลูกค้าก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปค่ะ คิดถึงรถบ้านคิดถึงวิทยาค่ะ